ดอกพุดนะคะ ตะไคร้ปลูกใหม่ กำลังจะเริ่มติดค่ะเป็นแฟ กะเพรานะคะกะเพรา สวยงามค่ะอันนี้เพชรน้ำหนึ่งนะคะเพื่อนๆ เศรษฐีสอดเศรษฐีสอด ใครอยากเป็นเศรษฐีพ่อหลวง สิ่งที่เราไม่ซื้อดีที่สุด ดอกแก้ว สวัสดียามเช้าค่ะกินกาแฟ ชมดอกไม้นะคะ ลืม เศรษฐีสอดนะคะ ขอเข้ามาด้วยเขาให้ด้วยนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณที่รับชมนะคะ เพื่อน ชม ทองอุไรชมดอกไม้ทานกับ สู้ๆเพื่อวันข้างหน้าที่ดีกว่านะคะเนาะ จะเป็นผู้ดัก ดอกพุดนะคะ ตะไคร้ปลูกใหม่ กำลังจะเริ่มติดค่ะเพื่อนๆ ชม ทองอุไรชมดอกไม้ทานกระขอเข้ามาด้วยเขาให้ด้วยนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณที่รับชมนะคะ ก็มี สามีคอย ทำความสะอาดให้นะคะเพื่อนๆอันนี้ ว่านนกคุ้มแฟ กะเพรานะคะกะเพรา เศรษฐีสอดเศรษฐีสอด ใครอยากเป็นเศรษฐี สวัสดียามเช้าค่ะกินกาแฟ ชมดอกไม้นะคะ พ่อหลวง สิ่งที่เราไม่ซื้อดีที่สุด ดอกแก้ว อันนี้ยังไม่ออกดอก เรียกอะไรนะ สวยงามค่ะอันนี้เพชรน้ำหนึ่งนะคะเพื่อนๆ นางคุ้มนะคะ ตัวเมียนะคะ ตัวเมีย ทุกอย่างก็ซื้อมาด้วย แล้วก็ เศรษฐีสอดเศรษฐีสอด ใครอยากเป็นเศรษฐีพ่อหลวง สิ่งที่เราไม่ซื้อดีที่สุด ดอกแก้ว สวยงามค่ะ อันนี้เพชรน้ำหนึ่งนะคะเพื่อนๆ น้องนุชชันกระทกและเพื่อนๆเด้อ เศรษฐีสอดเศรษฐีสอด ใครอยากเป็นเศรษฐี อันนี้ยังไม่ออกดอก เรียกอะไรนะ แฟ กะเพรานะคะกะเพรา กำลังจะเริ่มดอกอีกแล้ว ถ้าก็ได้ฝนเขาจะดอกเรื่อยๆค่ะ ดอกพุธนะคะ ตะไคร้ปลูกใหม่ กำลังจะเริ่มติดค่ะ สู้ๆเพื่อวันข้างหน้าที่ดีกว่านะคะเนาะ จะเป็นผู้ดัก อันนี้ยังไม่ออกดอก เรียกอะไรนะ เอ๊ะ ฉันน่ะสิฉันสิ เมื่อไหร่จะผ่านการตรวจสอบสักที ขอให้ผ่านการตรวจสอบไวๆเด้อ สวัสดียามเช้าค่ะ กินกาแฟ ชมดอกไม้นะคะ นางคุ้มนะคะ ตัวเมียนะคะ ตัวเมีย ทุกอย่างก็ซื้อมาด้วย แล้วก็ ลืม เศรษฐีสอดนะคะ ก็มี สามีคอย ทำความสะอาดให้นะคะเพื่อนๆอันนี้ ว่านนกคุ้ม เป็นภู ทั้งหมดทั้งมวลนี้ สวัสดียามเช้าค่ะกินกาแฟ ชมดอกไม้นะคะ นางคุ้มนะคะตัวเมียนะคะ ตัวเมีย ทุกอย่างก็ซื้อมาด้วย แล้วก็ เพื่อน ชม ทองไหลชมดอกไม้ทานกับ เศรษฐีสอดเศรษฐีสอด ใครอยากเป็นเศรษฐี พริกนะคะพริก แลกเปลี่ยนมาด้วยของ ฉันนะสิฉันสิ เมื่อไหร่จะผ่านการตรวจสอบสักที ขอให้ผ่านการตรวจสอบไวๆเด้อ ดอกพุธนะคะ ตะไคร้ปลูกใหม่ กำลังจะเริ่มติดค่ะ น้องนุชชันกระทกแล้วเพื่อนๆเด้อ สวยงามค่ะอันนี้เพชรน้ำหนึ่งนะคะเพื่อนๆลืม เศรษฐีสอดนะคะ ก็มี สามีคอย ทำความสะอาดให้นะคะเพื่อนๆอันนี้ ว่านนกคุ้ม ลืม เศรษฐีสอดนะคะ ก็มี สามีคอย ทำความสะอาดให้นะคะเพื่อนๆอันนี้ ว่านนกคุ้ม สู้ๆเพื่อวันข้างหน้าที่ดีกว่านะคะเนาะ เป็นผู้ดัก เป็นผู้ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ สวัสดียามเช้าค่ะกินกาแฟ ชมดอกไม้นะคะ พริกนะคะพริก แลกเปลี่ยนมาด้วยของเพื่อน ชม ทองอุไรชมดอกไม้ทานกับ ลืม เศรษฐีสอดนะคะ น้องนุชชันกระทกและเพื่อนๆเด้อ อี ฉันน่ะสิฉันสิ